ศิลปะเนี่ยจะอยู่ได้หรือไม่ อยู่ที่ คนที่ก็จะรักษาไว้ หรือคนที่เขาดูคนที่สัมผัสนะครับ ศิลปินก็มีหน้าที่ทำศิลปะให้ดีที่สุด ได้ครับ แต่ส่วนว่า จะเฟื่องฟูหรือเปล่านั้น ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่า คนเล่นเนี่ยผมว่า มี คนที่มีฝีมือเนี่ย มี แต่คนฟังครับ คนฟังที่จะรักจริงๆหายาก แล้วก็คนที่จะมีโอกาสอย่างผมเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสดี ที่ได้คลุกคลีกับทำนองเพลงไทย แต่ คนปัจจุบัน นะครับ จะหาโอกาสในการที่สัมผัสเสียงเพลงเหล่านี้ได้น้อยเต็มที แต่ก็ยังดีนะครับ ที่กรมศิลปากร ก็ยังมีหน่วยงาน มีโรงเรียนนาฏศิลป์ มีการแสดง โขน ละคร ติดโรงละครแห่งชาติอยู่นะครับ หลานๆของผมก็ไปดู นะครับ หลานวัยรุ่นนะครับเขาดีใจเขาไปดู เขาชอบใจ เขาไปจองบัตรเลยนะครับ อันนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่จะสืบต่อได้ก็คือคนดูและคนที่จะเล่นก็ต้องเล่น นะครับ ก็ยังดีใจที่ว่า ดูรายการทีวีที่มีการประกวดต่างๆนี่นะครับ ก็แสดงความสามารถใน ความสามารถของแต่ละคนเนี่ย ก็มีการใช้ดนตรีไทยเข้ามา ใช้ด้วยก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจครับ ถ้ามีสิ่งเหล่านี้มากๆ แล้วก็มีคนที่เห็นคุณค่าจริงๆนะครับ ก็คืออย่า ไป ดูถูก นะครับ ว่าเป็นศิลปะ โบราณเก่าแก่คร่ำครึ ถ้าเบอร์คิดในแง่นี้ ของมันก็จะสูญหายนะ